กุ้งพี่น้อง หวายตั๊กแตน แมงดาพี่น้องแมงดา มาทุกวันไหมเนี่ย
มาวัน มา
อ๋ออาทิตย์ละครั้งมาอาทิตย์ละครั้ง สวัสดีครับพี่น้องบ่าวบรรณ์บ้านท่งเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็พบพ่อบ่าวบรรณ์บ้านท่งตอนเช้าๆคือเก่าพี่น้องวันเสาร์นะพี่น้อง วันเสาร์ที่21เด้อพี่น้องเด้อตลาดช่องจอมอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์พี่น้อง เช้านี้ก็คึกคักอยู่พี่น้องคนก็หลายอยู่ ตอนนี้ก็เป็นหอยหลายอย่างเป็นปลาเนาะเป็นปลาหลายประเภทปลาหลายอย่างเป็นแมงจีนูน แม่เป้ง ปลารด ดักแด้จักจั่นพี่น้องเป็นหอยเนาะพี่น้อง ทางนี้เป็นหอยพี่น้องหอย เต็มรถเลยพี่น้อง แล้วก็เป็นมันเนาะพี่น้องไก่สาดใหญ่แล้วก็มันมาแล้ว ปลารดเนาะพี่น้องเนาะปลารด ข้างในนะพี่น้อง ข้างในก็เป็นหอยพี่น้องเป็นหอย เป็นมันเนาะพี่น้องเป็นมัน เป็นมันเป็นหอย นี่ก็มีแต่หอยพี่น้องมันเป็นหอยโอ้หอยพี่น้องหอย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 เป็นลำรถเลยพี่น้อง นี่มันมันพี่น้องมัน นี่เป็นกบพี่น้องกบโอ้เขียดหมูพี่น้องเขียดหมูเขียดหมูเขียดหมูหลายๆผมเป็นปลาเนาะพี่น้อง เป็นเขียดหมู ปลารดปลาเสียมปลารดปลาเสียม แมงดาพี่น้องแมงดา อึ่งอึ่ง อึ่งพี่น้องอึ่งบักบกอึ่ง จะบก สมอมา สมอพี่น้องสมอสมอสมอ มันเลยพี่น้อง
ได้80ไอ้ถุงละ800จ้ะ อ่า
ตากยังไม่แห้ง
อ่า
ดูปลาไหลเขาก่อน ลงสองวัน
10 โลพอดีเลย ไป10 โล
เอาไปนั่นก่อน
เจาะเชือกมัดเชือกมัดเชือก
ปลาอย่างมันปลานั่งบ่ไหม
ปลานาง ปลานางแซ่บได้นี่มัน
แซ่บเนื้อ
เนื้อมันดีปลานาง
เอา
อะไรครับ
โลจักบาท
โลจักบาท
350
พูดแล้ว
พ่อโลบ่เนี่ย
3 ขีดเอ๊ะเท่าไหร่เดี๋ยว
เฮ้ย3 ขีดไม่ต้องชั่ง
ผมต้องสั่งล็อก3 ขีด
3 ขีดแม่นนี่3 ขีดดิ
6 ขีด
6 ขีดนึกว่า3 ขีดไม่ต้องชั่ง มันบ่ฮอดโลพอ
ละ300
พ่อเป็นหนึ่งนี้ได้พอ
ทำกระสอบละ5 โลบ่
เนี่ย
ล้างกัน
เดี๋ยวใส่กระสอบก่อน
อ๋อเดี๋ยวก็ใส่
ตัวใหญ่นี่ตัวน้อย
พอดีเลย
ตัวน้อยตัวน้อย
มา
เอาล้าง
เดี๋ยว
ล้างให้ใส่กระสอบก่อน นี่150
มันนะ มาเว้ย ตัวใหญ่ นี่เป็นมัน
อันนั้น5 โลอันนี้ 10 โลอันนี้โลเดียว
ไอ้เฮงได้สั่งแม่ไหม
ฮะ
ไอ้น้องบน
ค่าน้ำมะขามป้อม120
นี่เอา
หนูไม่ซื้อหนูไม่เอาแม่120
ถุงเท่าไหร่แล้วก้อยนี่
ถุงละ ร้อย
ลุงละ100โลละ10 บาท โอ้ยโตโน่เข้าไปยังขักแน่เถอะ โตโน่เอาถ่านรถไม่มีที่ขึ้น ขึ้นของเยอะพรุ่งนี้ถึงจะมาเอาเด้อ ไม่มีที่ขึ้นเลย เปิดท้ายก็ไม่ได้เลย เปิดท้ายไปเดี๋ยวไอ้ญาติ นี่ทำไมมาสายเถอะ เนาะ
นี่รอนี่
เออรอตั๊กแตนพี่น้อง ตั๊กแตนเด้อพี่น้องเด้อตั๊กแตนตั๊กแตน ตั๊กแตนเด้อพี่น้องเด้อมีปลาตะกามีตั๊กแตนนี่ ตั๊กแตนตั๊กแตน หอยพี่น้อง ครับคลิปนี้ก็สายแล้วเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็สายแล้ว ตลาดช่องจอมเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากขายอยากขายเนาะ เปิดทุกมื้อพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้สักนิดเด้อพี่น้องเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวบรรณ์แน่ ครับโอกาสหน้าพบกันไหมครับ สวัสดีครับ
មានទៅសាហាយមានដៃមានឈឺឲ្យនៅដៃគេចង់។